ครับผมวันนี้ผมมาติดตามสวนกระเจี๊ยบที่ฉีดโสมแดง สวนของเฮียชัยครับ มาดูครับว่านี้กระเจี๊ยบที่ฉีดโสมแดงนะครับ นี่ครับท่านสังเกตไปครับเนี่ย อันนี้คือครับเนี่ยเนี่ยนี่คือรอยที่เขาตัดครับเนี่ย ตัดตั้งแต่เล็ก ๆ เลยครับนี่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  <coughs> เนี่ยครับไอ้แห้งๆนี่คือรอยที่เขาตัดไปแล้วครับ แล้วท่านสังเกตดูต้นไหมครับเนี่ยต้นจะใหญ่มากครับ เนี่ยครับไล่มาเลยครับเนี่ยครับไล่มาเลยครับนี่ ตัดไล่มาเลยครับ เนี่ยครับ <laughs> ไล่นี่เพิ่งจะตัดไปครับ แต่ทุกท่านดูครับเนี่ยครับนี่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  เนี่ยดูครับออกเนี่ยครับดูนี่ดูนี่นี่คือดอกดอกกระเจี๊ยบครับ นี่โอ้โห นี่ออกเพียบเลยครับนี่ ดูครับโน่น เนี่ยครับทุกต้นจะเป็นอย่างนี้ครับดูครับนี่จะออกดอกแล้วก็ดูดูยอดครับนี่นี่นี่ดูยอดดูปลายยอดนั่น เขาก็จะค่อยๆยืดไปครับ ครับฝักสวยแล้วฝักดูสังเกตที่ฝักครับฝักจะอวบ แล้วมันจะกรอบครับ เวลาหักจะไม่เหนียวครับ หักมันจะเปาะเปาะเลยครับ เนี่ยดูสังเกตดูครับนี่ นี่ครับโน่น โน่นเจ้าของสวนเดินมาโน่นแล้วครับ ครับ ผมแต่วันนี้เฮียชัยไม่อยู่นะครับเพราะแฟนบอกไม่รู้ว่าฉีดไปกี่เที่ยว แต่แต่ขนาดดีมากครับแล้วดอกครับมันเขียวเงาเลยครับนี่ดูดูครับ ใบสังเกตที่ใบครับเนี่ยครับใบจะเขียวเงาครับ เนี่ยครับผมท่านใดสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับ ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับสวัสดีครับ